มันเปิดตัวน่าเล่นดิ
ไม่ใช่ว่าเกมผีอีกแล้วเหรอ
รู้เหมือนกัน
อืมไม่รู้เหมือนกันเนี่ยกูว่าใช่แน่ๆเลย
ก็ลองเข้ามาดูมันดูดูตีมันแบบว่าอารมณ์เหมือนยุคเก้าศูนย์เลยอะ
มึงมึงมึงพูดให้พวกกูแบบกำลังสนใจสุดท้ายมันก็คือเกม
ดูดิ
horror ไอ้เหี้ยมึงคิดว่ากูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะไรสัตว์ฮะอุ้ยกูเห็นแก้มก้นตัวเอง
ลองเข้ามาลองเข้ามากูก็ไม่รู้ว่ามันเกมอะไรอันนี้อันนี้ไม่เล่นไม่เคยเล่นเหมือนกันจะดูว่ามันเป็นเกมอะไรเหมือนกัน
นั่นมึงเห็นว่าน่ะ Chapter One Siren Head
ไหนตรงไหน
นั่นไงตรงป้ายข้างบนนั่นกูว่าเกมมันคงไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอกนะ
อืม
โอ้มีรถให้เรานั่งไปสามคนมึงจะเล่น
น่ากลัว
Chapter สองเหรอเนี่ย
ชัตเตอร์
เห็นตรงป้ายรถตรงป้ายรถเห็นปะ
ชัตเตอร์ อ๋อนี่นี่อ๋อ
งงว่ะไอ้เหี้ยมันโอ้โหวางซะมั่วเชียเข้าถูกไหมนะเอากันเข้ามาแล้วนี่นี่มีรถกันด้วยเนี่ย
ดูแสงจากเกม Roblox สิ
ว้าวนี่มันเรซิ่ง
ขุมพลังจาก CryEngine
<laughs> โหคิดว่าน่ากลัวจริงเหรอ
กูไม่รู้ก็กูถึงชวนพวกมัวเล่นไงกูยังไม่เคยเล่นเหมือนกันเนี่ย
งั้นเราจะไปพิสูจน์กันอ๋อรถเราชนกันเนี่ย
อืมใช่เหรอ
อ๋อ ดูเหมือนเราจะมีอยู่แค่สี่คนนะใครก็ไม่รู้ที่ตามมานี่มันพ่อหนุ่มอีโมกูว่าแม่งลูกหลานซาตานชัดๆเลยสัตว์
ไม่ แดกเลือดซาตานเฮีย
เออดูแสงอาทิตย์นั่นเด็ที่ส่องผ่านจากสายไฟพระเจ้าแม่งสวยมากๆเลยโอ้ยมันสวยจริงนะเนี่ยรถนี่คือฉากหรือเปล่ากูไปดูที่บ้านนี่นะ
อืม
นี่ก็คือเป็น <laughs> แมปให้สำรวจอย่างนี้เลยเหรอเกมผีแล้วเนี่ย
ใช่เกมผีเนี่ย
กูไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้บ้านของไอ้นี่นี่นายอำเภอเหรอเข้าไม่ได้เลยต้องคลิกพร้อมกันหมดเหรอ
เราอยู่ที่นี่ได้แค่แปดนาทีเหรอ
ไหน
นะมึงไม่เห็นแล้วกูเห็นนะ
ซื้อปืนด้วยอะไร
คือให้เก็บของอะดิ
เหรอ
เก็บของตอนที่เก็บได้
เออ
มันจะให้สู้ปีศาจเหรอ
เฮ้ยกูเจอถังน้ำมันในเนี้ยอ้าวได้ละ
นะ
item อันหนึ่งอยู่ในนี้พวกมึงได้เหมือนกันไหม
เออมันบอกว่ามึงเจอ
อ้าวเหรอโอเคงั้นเลยไป
ก็คงได้แหละเดี๋ยวกูไปดูตรงอื่น
นี่อะไรอ่ะของเหรอเก็บได้ไหมเนี่ยเอ๊ะคืออะไรอ่ะหนึ่งออกไปโทเทมสะสมโทเทมเล่นๆที่ซากรถนี่มีอะไรไหมเนี่ยหึกูเจอเลือดอ่ะเดี๋ยวนะนี่มันหัวในอำเภอนี่กูว่าในอำเภอแม่งคงโดนฆ่าแล้วล่ะยางแตกด้วย
หัวนายอำเภอมึงรู้ได้ไงหัวนายอำเภอ
ก็มันมีหมวก
อาจจะเป็นคาวบอยก็ได้แบบวูดดี้อย่างเงี้ย
สภาพมันดูเหมือนว่าโดนเหยียบนะเพราะว่าแบนเลยอะ
ตรงไหนตรงไหน
เจอตรงไหน
ตรงรถนี่ไงตรงที่เราแวะมาก่อนที่เราจะเข้าบ้านอะเอออืม
อืม
อืมอืมอืมตกปลาไม่ได้เหรอ
เหลือห้านาทีเหลือห้านาทีอีกห้านาทีจะเจอ Siren Head แล้วนะครับเร่งไปเลยครับ
<laughs> มีแบบให้ดูนะแต่เราดูไม่รู้เรื่องเลยว่ากัน
เจอตุ๊กตา Roblox ด้วยมัน Easter egg ไว้น่าจะเป็นคนสร้าง
เจออะไรไหมมัก
เจ๊
ไม่เจอเลยแถวนี้มัน ทุ่งหญ้าโอ้ย
สี่สามนาทีแล้วปกติเขาจะเอากุญแจวางไว้ตามกระถางนะ
ต้องไปบ้านกันแล้ว
เฮ้ย แสดงว่าบ้านกันทำงานใช่ไหม
ไม่ไม่มีกระถาง
อาจจะมีพรมวางไว้อยู่ตรงพรมหรือเปล่าพรมทางเข้าบ้าน
ต่อไปบ้านโอ๊ตต่อ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้านก็ไม่มีพรม
โอ๊ตโอ๊ตอาจจะแอบแอบเก็บไว้ในรองเท้าในบ้านก็ได้หน้าบ้านอะ
บนหลังคาก็ไม่มีอะไรเลย
เอ๊ะนี่อะไรโทเทมเหรอ อ้าวไม่ใช่ตุ๊กตา Roblox เนี่ย
อ๋อนั่นมันอยู่ในน้ำวะ สัตว์เอ้ย
อ้าว รถ
ทันละ
อ๋ออ๋อ
อ๋อค่ะรถไม่ได้ซ่อม
อ๋ออ๋อ
ชิบหายแล้ว ก็คือไม่ได้ซ่อมรถก็เลย
โย
อุ้ยเห็นตัวนั้นป่ะไซเรน
เออกูเห็นเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ไกลมากไอ้สัส
อืมมันอยู่ใกล้กูมากอะ
กูอยู่ที่บ้านนะ
แล้วเราจะไปเข้าบ้านได้ไหมไม่ได้เพราะไม่มีกุญแจ
เออ เหี้ยทุกอย่างมันสีแดงดูไม่ ขนลุกอะไม่ชอบเลย มึงอยู่ไหนอะ
เห็นไหม โดนยังยิงอยู่
ไหนวะอ๋อโอเคเห็นละ พากูไปที่บ้านดิ อ้าว เกิดอะไรขึ้น
What the fuck
What
อืม นี่คือกูแค่มาดู Siren Head เหรอ
<laughs>
เออเพิ่งไปคิดว่าไงครับ <laughs> มาร์คฮะ ก็สิ่งที่มึง
น่าสนใจนะน่าสนใจเนี่ยไป
พาพวกกูมา
chapter สองด้วย
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยกูเสียเวลาเพื่อมาดู Siren Head เหรอเนี่ย
เออเหมือนว่าท่านนักศึกษาปะ
อารมณ์เหมือนชิคกี้พาย
เออชิคกี้พาย
คลอดลูกอะไรนะชิคกี้พายอ่ะคลอดลูกเป็น Siren Head อ่ะไปดูว่าใจกินสกินไอ้เหี้ย
เออกิน skin อันเดียวไม่ใช่คุ้มเลยนะเหี้ย
อะไร ทำอกตัญญูต่อพ่อแม่ ตายไปกลายเป็นเปรต Siren Head
เออ กูชอบที่มันเปิดเรื่องแบบนี้นะมันมันมันดูดีนะแต่ว่าไม่ชอบตรงที่ว่าให้เรามาหาของอะไรแบบเนี้ย
อืมนี่แหละ ปกมันหลอกกูไอ้สัส
โอเคทำไมเราอยู่ในนี้ล่ะ แล้วกูจะออกไปจากที่นี่ยังไง
เนี่ยกูเก็บของได้อะ
โอเคกูเก็บได้แล้ว
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ย
เดี๋ยวกันกันอยู่ไหนกันอยู่กูข้างๆแน่เลยสัส
ไอ้เหี้ยกู กูอยู่ในห้อง นี่คือปริศนาเหรอถ้าสมมติมึงตื่นมามึงอยู่เนี่ย อุ้ย
อืม
อ๋อทำไมเปิดได้อะ
เฮ้ย
เออรูปภาพน่ากลัวจัง เออนั่นคนเหรอเขาก็ยืนมองเราอยู่ใช่ไหม
วัวรูปปั้น
ไม่รู้เลยก็
เดี๋ยวพอเข้าไปไฟก็จะดับแล้วก็หายไป
อืมมันอาจจะแบบว่า jump scare เราก็ได้นะเตรียมใจ
เห็นไหมไฟดับแล้วก็หาย ตามสเต็ป
เฮ้ยการ การคนสร้างเกมนี้เปล่า
โอ้ยเหี้ยมันกี่เกมแล้วที่เป็นแบบเนี้ย
เออ
<laughs> มันจะพังทุกอย่างไม่ได้นะสัตว์
เขาบอกว่าเราให้มาหากุญแจ
มึงพลาดแล้วมึงขังใคร
เราผ่านกันมากี่เกมแล้วไอ้เหี้ย
เหมือนเหมือนว่าในเรื่องต่อตตายแล้วคือเราเจอสัตว์เหตุแล้วเราเป็นบ้า
น่าจะใช่เอ้ยเนี่ยเจอกุญแจละ อืมอ่ะเปิดได้ละมาแล้ว
แล้วก็ไปตามล่า
อืม
Siren Head กัน
กูอยากให้มันมีไฟฉายหน่อยนะมันมองไม่เห็นเลยเลย อืม เอ๊ะเอ้าหยิบ flashlight ได้นี่พวกมึงไม่หยิบเหรอ นี่นี่
นะ
นี่หยิบได้หยิบได้ กดคลิกอะ
โอ้ยเหี้ย โคตรสว่าง
กำลังพูดถึงไฟไฟฉายอยู่อะไรเงี้ยได้ทันทีเลย <laughs> นี่อะไรอะ เครื่องซักผ้า เอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะเวลาไม่มีบอกในรอบเนี้ยเอ้ยเกมมันบอกมันบอกว่ามันมี
ช็อต
ending แบบสองแบบเว้ยหนึ่งกับสองเราต้องไปเล่นบนสองรอบเหรอแล้วดูเหมือนว่าจะมีโทเทมเอ่อหนึ่งถึง อ๋อมีหลายอันเลยอะไม่รู้ดิ
นี่ไงนี่ไงทางลง ใช่ไหม
เออแล้วแล้วแล้วนี่เปิดเปิดไม่ได้เหรออ่ะแล้วงั้นลงไปทีละคนให้ลงตามไปทีหลังไปสิ
ทอล็อกเกอร์
ไหนไหนฮะล็อกเกอร์
เก็บ
เอ้า
เก็บได้ด้วย
หน้ากากแล้ว
มึงใส่ดิ
โทเทม
ไม่ได้
ไม่มีไม่มี
มันแค่เก็บเป็นในนี่เฉย
กดไปที่ collect อะไร collectible อะมันจะเขียนว่า mask อ้าวแล้วทำไมพวกมึงได้ทำไมกูไม่ได้อะ
ใช่
แย่งเก็บเหรอ
น่าจะ
นั่นแสงไฟหรือว่าลูกตาคนวะเนี่ย
หืม
ตรงนู้นอะ
ไอ้เหี้ยหลอนในสัตว์อันเนี้ย
มีอะไรมา
มึงดูรูปซ้ายเป็นรูปดำเนี่ยมึงดูรูปขวา อืมตอนแรกตกใจเหี้ยตอนแรกกูมองรูปซ้ายก่อนไงแล้วพอกูมามองรูปขวากูตกใจไอ้สัส
กูจะตกใจหน้ามึงตอนนี้แหละมึงอยู่ใกล้กูมากเลย
ท่านแน่อยากโดนเยอะตูดใช่ไหมล่ะ
เปิดได้ปะ Enter เอามันเข้าแล้วอะ
Entering
รอกันรอกัน
เฮ้ยเฮ้ยพุ่งไปไหนกัน
ก็ก็ประตูไงที่อยู่ข้างๆหุ่นอะ
ประตู
ไอสัตว์น่ากลัวนี่หุ่นใช่ไหม
ใช่ อ๋อมีที่ปีนด้วย
อืม
What the fuck
แมว แมว
แมวแมวเหรอ
แมวไอตัวละการ์ตูนอะไรไม่รู้กูเหมือนกูเคยเห็นเหมือนกัน
เอ้ยเดี๋ยวนะเราออกมาข้างนอกเหรอ
แมว อืม อันนี้น่าจะ horror ของจริงนะ
คิดว่างั้นเหรอ ไม่รู้ดิ
มันมันมีแต่ทุกอย่างเป็นหินวะนะ
นั่นน่ะเดี๋ยว ว่าเขาโดนสาปหรือเปล่า
ใช่ รถมันไปแขวนอยู่บนนั้นทำไม
กูคิดว่าพวกมันคงอยากให้เราเดินไปทางนี้ละมั้ง อ้าวกูเจอรองเท้ารองเท้าเด็กน้อย นี่ก็ของเล่น
Siren Head ด้วย กดดูรูปได้
เออ นี่ยังวนอยู่เรื่องเดิมอยู่เลยเนี่ย เหรอ
มันรองเท้าเด็กน้อยยังไงวะเนี่ย มันรองเท้า <laughs> เท่าเราเลย
กูได้อะไรมาไม่รู้อ่ะ
อะไรให้เก็บด้วย Lighter Perfect ไฟแช็ก
อันนี้มึงเล่นแบบ first หรือว่า third
เฟิร์ส
third เหรอ
คุณเล่นแบบแบบเอิร์ธ มุมมองจากบนโลก
เจอ
เดี๋ยว เออ
อะไรที่พื้นอ่ะ
เอ้ยเออ
มันวับไปวับมาที่พื้นอ่ะ
อะไร
เชี่ย
เอ๊ะเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
นี่นี่
ไอ้ย
เออ
What
กูว่าเราถอยห่างออกดีกว่าแม่
หัวมัน
มันจะไม่ฆ่าเราใช่ไหม
นี่อยู่ๆโผล่อย่างนี้เลยเหรอหายไปแล้ว ขึ้นไปไม่ได้
อืมหลอนไอ้สัตว์
ข้างหลังรูปนี้คืออะไร
มันคือเอ่อคนขับรถมั้งแล้วข้างในมัน
อุ๊ย A man with upside down face ก็คือแบบว่าหัวมันกลับอ่ะ
หน้ากลับหัว
ไอ้เมื่อกี้
เห็นปะในรูปอ่ะ
มันเหมือนเป็นเรื่องจริงเลยอะ
อืม ไอสัตว์ตกใจตกใจดาบเพี้ยกันยึดแม่
เว้ย
กูกำลังอ่านอยู่ว่าดาบเพี้ยกันมาจิ้มกูรู้ว่าเป็นมือ
เออ
กลับมา
อ้าวกูเจอรถอ่ะ อืม
ไอ้ล็อกอะต้องหากุญแจเปล่า
เหรอใช่เหรอ อืมล็อก นี่เราต้องข้ามมาตรงนี้ปะ รั้วนี่ หากุญแจที่ว่านั่น เสียงอะไรตามเรามาไม่รู้อ่ะ อ้าวให้เราอยู่ตรงถนนเหรอ อ้าว
อืมเก็บเต็มเลย
เก็บได้ไหม
มีทูพี
หน้ากากอย่างเงี้ย
แรงแล้วเก็บไม่ได้สักอย่างไอ้สัตว์
มันข้ามตรงนี้ได้
เจออะไรไหม Find shelter before
อะไรอะ Find before ฮะอ๋อก่อนที่จะหนาวอ่ะ คนได้ปะ
Is frozen
มันแข็งอ่ะเอาอะไรมานี่ได้ไหมอะ นี่เชื่อถือว่าเป็น shelter ได้ไหม
นั่นแหละสิ เสียงเฮียวะ
ไอ้เหี้ยเดินเดินมืดๆอย่างงี้นี่ไปเจอแน่เลย
เราต้องเดินตามเสียงไปปะ คิดว่างั้นไหม
เสียง เสียงไม่น่าเชิญชวนเลยนะ
นั่นน่ะสิ อืม นี่อะไรเนี่ย เอ๊ะปืนเหรอ อ้าวกูถือปืน ผม เดี๋ยวนะ
อืมนี่ไงกูได้แล้ว วางเลย
อ่ะกูวางได้ละของกูนี่ส่วนของกูวางได้ละ
ไปเก็บของกันมาเหรอ
เหมือนพอกดพอถือของปุ๊บมันไฮไลท์ให้เว้ย
ใช่ใช่ อืมมึงลองดูดิว่าของอันไหนของมึงมันไฮไลท์ไหม
อ่ะเรียบร้อยเหลือไฟ เหลือไฟแช็ก ว้าว
เห็นไหมบอกว่าเผาเพราะว่ามันแข็งเปิดไม่ได้
ททีนี้เราได้อะไร
คุยเขิน
เดี๋ยวก็เปิดประตูมั้งได้ไหม
จริงๆรถไม่ระเบิดก็บุญแค่ไหนแล้วนะ
หรือว่าไม่ให้เราขับรถวะ สตาร์ทนี่ไง
เออ
เข้ารถแล้วเร็ว
let's go ว้าว Seven Devil Campsite เชื่อน่ากลัวเนอะ
จบ
อืม
จะบอกว่าจบเงี้ย
อ้าว
สุดยอด นั่นนั่นมึงหรือกันกูเห็นมึงอยู่
อ่ะเนี่ยต่อ
อ่ะเดี๋ยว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 
มันยัง
โอ้ย
มีนกอีกาตาย
เอาละพวกมึงไม่ต้องกลัวกูมีปืนนะ
<laughs> ไอ้ที่ดูเป็นสาวตกร่มเลยสัส
เอ้าอุ้ยตายละมากลัวไหม
ฉันกลัวไอ้สายมีทั้งต้นไม้ทั้งเสาไฟสไลเฮดเดินเตะไอ้เหี้ย
โอเคเรา กู นั่นน่ะสิกูคิดว่าเราคงต้องเดินไปตามถนนละมั้ง โอ้ โอ้ รถนี่มันเป็นฉากใช่ไหม
นี่มันรถลุงเบน เอ้ยปูเบน ต้นไม้หรือช็อกโกแลต
นั่นเลยเด้
ลูกหมูสามตัวกำลังวิ่งอยู่ในป่า ฮะกูเจออะไร
กันมึงเจออะไรเหรอ campsite
Campsite นี่คือ guest stay night อ๋อเราต้องไปอยู่ในแคมป์ก็คงเดินมาแล้วก็เจอไหนวะแคมป์ไอ้สัส
อืม ข้างหน้าหรือเปล่า
นี่ไง
อันนี้อันนี้ <coughs> ไปเก็บไม้ แล้วก็เอากลับมาห่าน
ทีนี้เราต้องไปหาไม้ใช่ไหม คงไม่ได้หายาใช่ไหมโอเคงั้นแยกอาหารแล้วกัน
หาอะไรนะ
ตีเอาได้ไหม ไม่ได้
ไม้ ไม้ห้าส่วน
เอามาทำอะไร
เหมือนมาจุดกองไฟ
เอาปืน นี่ไงเจอแล้ว
เป็นไงหน้าตาเป็นไง
ก็เป็นท่อนไม้โง่ๆที่มีแสง
อ่ะฮะเดี๋ยวกูเดินไปดูตรงอื่นแล้วกัน
No trespassing beyond this point.
เอ๊ะไอตอนที่เราจอดรถกันอะมันมีรูปภาพอยู่ตรงป้ายเว้ย เป็นต้นไม้แล้วแถวนี้มี Siren Head
อ่า โอ้ยน่ากลัว
อือฮึ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยตกใจอะไรวะ
มีอะไรเหรอ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เออเอ้ยไอ้มาร์ค เอ้ย ฆาตกรไอ้เหี้ย
ฮัลโหลพวกมึงอยู่ไหนกันอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันฆ่ากู
โอ้ไม่นะ